แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Olympic Hi-Meca นะครับ Hi-Meca หนึ่ง โอ Olympic Hi-Meca หนึ่ง โอ ความจุสายก็เบอร์สี่ได้ สองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ รอบ ห้าจุดสอง โอ้นี้รอบเยอะนะ ห้าจุดสอง เลยนะกำลังเบรก สิบ กิโลอุ้ยเบรกหนัก นะครับ เบรกได้ สิบ กิโลเลย ในกล่องก็จะมีถุง แล้วก็มีตัวรอกนะครับ แล้วก็มีไอชุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวรัดสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอง spool นะรอง spool รองมีไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้รองด้านในนะครับ เพื่อให้ใส่สายได้น้อยๆนะครับ ไม่ใส่สายเยอะ ประหยัดสายนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นไดอะแกรม นะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของรอกนะครับ แขนกลางออกนะครับ ต้องหมุนหมุนตรงนี้ ให้มันล็อก แบบนี้นะครับ หมุนแค่พอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับผม ตัวนี้เปลี่ยนแขนซ้ายขวาได้นะครับ เปลี่ยนซ้ายขวาได้ นะ สปูนเป็นโลหะ นี่ฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็นคลิกเสียง โอ้เบรกแน่นใช้ได้นะครับ แน่นเลยอะนะสิบกิโลนี่ผมว่าสบายๆเลยนะฮะ หมุนเดินหน้านะครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้ นะครับ หมุนเดินหน้ามีเสียง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันตีกลับนะฮะ ถ้าเราเปิดมาด้านหลัง มันก็จะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ถ้าเราเปิดมาด้านหน้านะครับ จะเดินหน้าได้อย่างเดียว แล้วก็จะมีเสียงด้วยนะครับ เป็นเสียงของตัวกันตีกลับนะ ตัวนี้เพิ่มลูกเล่นมานิดนึงนะครับ คือปุ่มสีแดงด้านหน้า ด้านหน้านี้จริงๆแล้วมันคือเอาไว้ลดเสียงนะครับ เอาไว้ลดเสียงเวลาเราหมุนนะนะครับ นี่มันจะดังกว่าปกตินะ นะ อันนี้ก็จะเบาขึ้น นะครับ เบาลงเบาลง นะฮะ จริงๆมันควรจะปิดไปได้เลยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจสำหรับรุ่นนี้นะ จะชอบเป็นแบบนี้นะครับ ปิดเลยไม่ได้ ก็ก็จะมีเสียงติดมาด้วยนะครับ ไม่ให้ปิดเลยนะ เปิดหน้ารอกนะครับ ตี เปิดหน้ารอก ตีนะ รอกพร้อมใช้งานนะครับผม Made in Japan นะ ไม่มีปัญหานะครับ รอกพร้อมใช้งานไปถึงขึ้นสายใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ดูแลก็ง่ายนะครับ พวกนี้เป็นรอกเก่านะครับ สวิตช์ง่ายมากนะครับ จาระบีไปน้ำมันไปจบนะ